สวัสดีค่ะทุกคน Jira Channel ค่ะ Happy New Year ค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอย้อมสีผมค่ะ สีผมปัจจุบันของฝนนะคะ อันนี้คือฟอกโคนมาหนึ่งรอบนะคะ น้องก็เลยเป็นสีเข้มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นสีเทาที่ย้อมไปประมาณพฤศจิกายนนะคะ ฝนฟอกโคนผมแล้วก็ย้อมสีผมสีเทาไปนะคะ แล้วก็ธันวาเนี่ยพักผมยาวยาวเลย เพราะว่าคิดว่าอยู่กับน้องผมเทาให้ได้นานที่สุดบวกกับเริ่มปีใหม่แล้วอยากกลับมาเป็นน้องสาวผมบลอนด์แบบสีผมบลอนด์แบบโรเซ่แบ็คพิงสีบลอนด์แบบหม่นแบบขาวจั๊วผมสีนี้ที่เคยทำมานะคะ คิดว่าปีนี้อยาก challenge ตัวเองโดยการที่เป็นสาวผมบลอนด์แบบยาวไปทั้งปี ไม่รู้ว่าจะทำได้กี่เดือนนะคะทุกคนรู้สึกว่าย้อมสีผมอื่นแล้วมันรู้สึกไม่เป็นตัวเอง ไม่ใช่ฉัน คนสีผมอะไรแบบนี้ฉันต้องเป็นสาวผมบลอนด์ <laughs> เดี๋ยวมาเป็นกำลังใจให้ฝนดีกว่าว่าปีนี้ฝนจะเป็นสาวผมบลอนด์ได้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราไปผสมสีกันเถอะค่ะทุกคน ML 918 นะคะ ทั้งหมดฝนจะใช้ 2 กล่องนะคะ อันนี้คือแม่สีนะจ๊ะทุกคน Developer ที่เขาให้มาจะอยู่ที่ 9% นะคะ ฝนจะใช้ 9% นะคะ วันนี้เพราะว่าฝนจะลงตรงโคนนะคะ เน้นลงตรงโคนผมที่ฟอกมาใหม่นะคะ ที่เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ถ้วยวันนี้ใช้เป็นของมอลลี่เหมือนเดิมนะคะใช้2กล่องน่าจะเอาอยู่นะคะ เพลงนี้มันคือกึกก้องในหูฝนมากตอนเนี้ย มันอยู่ในหัวมันไม่ไปไหนเลยเพลง Squid Game อะซีรีส์แนวนี้คือฝนไม่ได้แบบจะอินจะติดขนาดงอมแงมขนาดนั้นนะ ไม่ได้ love แนวนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าดูเพราะว่าโอป้ากงยูค่ะ <laughs> มันช่วยไม่ได้อะเนาะถ้วยของมอลลี่นะคะ2กล่องน้องจะพอดีกับถ้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่ากล่องที่3น่าจะต้องแยกผสมนะคะ อันนี้เขาน่าจะคิดมาแล้วแหละว่าส่วนมากเขาก็คงใช้กันแค่2กล่องเขาไม่ไปกล่องที่3หรอก <laughs> จะมีคนผมยาวมากๆเหมือนฝนเนี่ยแหละเนาะที่ต้องแบบ ถ้าเกิดว่าย้อมทั้งหัวฝนน่าจะต้องได้ใช้3กล่อง แต่ว่าวันนี้จะลงแค่โคนนะคะ ก็เลยแบบใช้แค่2กล่องก็น่าจะเอาอยู่นะหรือเปล่า ฝนจะแบ่งผมออกเป็น2ฝั่งแบบนี้นะคะกิ๊บจึ๊บ เราจะมาลงฝั่งนี้ก่อนนะคะ สำหรับฝั่งนี้ก็คือลงไปเลย เพราะว่า เราอยากให้สีน้องเท่ากันทั้งหัวนะครับ ตอนฟอกโคนผมเมื่อกี้ฝนไลฟ์ใน TikTok ไปหนึ่งที รู้ป่าวว่าตอนนี้มันเป็นเวลาเท่าไหร่ ทุกคนลองเดากันดูสิ TikTok TikTok ขอเฉลยเองแล้วกัน <laughs> เมื่อกี้ที่ฝนไลฟ์เป็นเวลา 01:45ค่ะ <laughs> ก็ยังมีคนไม่นอน ก็ยังมีน้องที่แบบย้อมสีผมแล้วก็เคยคุยกันอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาถามเข้ามาคุยกันต่อใน TikTok อยู่ ตลกมาก เราทำสีผมน้องเขามานั่งดูเราแบบ ย้อมสีผม ตลกมากปาดไปแบบชุ่มๆเลย สีผมของมอลลี่อะลงไม่ยากนะ เพราะว่าเนื้อสีย้อมอะมันไม่ได้เหลวเกินไป แล้วก็ อีกอย่างคือน้องไม่ได้แบบข้นจนเกินไปจนแบบมันทำอะไรกับน้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย น้องแบบค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับตัวฝนอะจำไว้นะความผมทองแบบทองแบบทองมากๆแบบนี้นะ พอลงไปแล้วน้องจะแบบสวยมากบอกเลย ก็ว่าลืมอะไร ลืมใส่ที่ครอบหูนี่นะโชว์โอเคสบายใจใส่ที่ครอบหูแหละ แต่ว่าเลอะ จัดการน้องโคนข้างในตรงนี้ก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ฝนเริ่มจากฝั่งนู้น ฝั่งนู้นน้องจะสว่างกว่าฝั่งนี้ ฝนก็เลยจะมาเคลียร์โคนฝั่งนี้กันก่อนอันดับแรก ลงไปเลย ตรงที่เป็นสีทองทองลงไปก่อนเลย เห็นไหมว่าสีน้องเริ่มมาแล้วตรงเนี้ย มีใครดู Squid Game จบไปแล้วบ้าง ส่วนตัวนั้นยังไม่จบเลยค่ะ ขนาดซีรีส์ที่ดูก่อนหน้านี้ดูทิ้งไว้ก่อนหน้านี้ยังไม่จบเลยตัวเอง ช่วงนี้แบบยุ่งมาก ยุ่งแบบยุ่งไม่ไหวอ่ะ มันยุ่งอะไรไม่รู้ มันงงกับชีวิตไปหมดเลย ก็พยายามปรับเวลานะ แต่น้องน้องงงกับชีวิตหมดเลย พอด้วยความมันต้องโฟกัสอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยละมั้ง แต่ก็ไม่ได้นำพา อันนี้คือเสียงดีมาแล้วนะ แต่ก่อนหน้านี้คือเสียงแหบแบบแหบไม่มีเสียงอะ
The sun is up, it's a beautiful day.
นี่สีมาแล้วจ้า อ้าว ขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือย้อมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ฝนไม่ได้ลงตรงส่วนปลายผมตรงนี้นะ เพราะว่ามันมีความแบบเทาแบบหม่นๆนิดนึงแล้ว เพราะว่าฝนนะแค่จะย้อมตรงโคนนะคะ ถึงตรงนี้ให้น้องมีความแบบ smooth ไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเป็นโคนสีทองใช่ปะพอย้อมไปแล้วน้องก็จะมีความหม่นนิดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อีก 20 นาทีนะคะ เพราะว่าผมฝนนะมันมีความสว่างแบบสว่างแบบจ้ามากๆแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน
It's you, yeah, boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again.
ทุกคนค่ะนี่คือสีผมที่ได้ค่ะทำเสร็จตอนช่วงเช้ามืดนะคะแล้วก็เพิ่งมาอัปเดตตอนบ่ายนะจ๊ะแล้วก็รอแสงด้วยอยากให้ทุกคนได้ดูว่าเวลาผมเนี่ยเวลาออกแดดไปแล้วสีผมจะเป็นอะไรยังไงนะคะก็คือสีน้องสวยมากจากคนเหลืองๆตรงนี้นะคะพอย้อมออกมาแล้วน้องก็ไปด้วยกันได้อยู่นะเห็นไหมอันนี้ก็คือทริคเล็กๆน้อยๆนะคะที่มาฝากวันนี้เราไม่จำเป็นต้องฟอกสีผมให้มันเท่ากับข้างบนตั้งแต่แรกก็ได้เราสามารถใช้สีมาหักล้างสีตัวนี้นะคะเป็นสีของมอลลี่นะคะ ML918 ค่ะคือก่อนหน้านี้นะตอนที่ย้อมนะแล้วก็ใช้เวลาแบบระหว่างรอเวลานะฝนได้ไลฟ์ TikTok ไปนะคะทุกคนแบบยังไม่นอนเลยไม่รู้ว่าช่วงประมาณตี 4:30 ตี 5นะคะทุกคนยังไม่นอนเลยยังมีคนเข้ามาคุยกับฝนเรื่องสีผมอยู่เลยก็เลยแบบอ่ะป้ายยาน้องไปสีผมสีนี้แล้วเธอมันสวยมาก <laughs> เสียงแอบแหบไปเล็กน้อยนะคะเสียงคือไม่เต็มร้อยนะมันยังไม่หายป่วยดีนะคะทุกคน ทุกคนฝากไปติดตามด้วยนะคะใน TikTok นะคะเดี๋ยวฝนขึ้นชื่อ TikTok ให้นะคะแล้วก็สีผมนะคะเข้าไปตามที่เพจนี้นะคะหรือว่าลิงก์ Shopee ที่ฝนติดไว้ให้ทุกคนก็ได้นะคะสีของมอลลี่ค่ะ ML918 ค่ะเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะคะเราจะมาทำสีผมสีอะไรฝากกดติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ทำ challenge กันนะคะว่าผมเราจะไหวไหมกับสีผมของมอลลี่ ML918 ทั้งปีค่ะ